สวัสดีค่ะ พบกับครูลูกครูเลขนะคะ คลิปนี้ครูนำความรู้เรื่องของการแยกตัวประกอบมาฝากนะคะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเป็นสูตรของกำลังสามมีคู่กันนะคะ ก็คือผลต่างกำลังสามกับผลบวกกำลังสามสูตรเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็คือ a กำลังสามลบ b กำลังสามนะคะ อีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันเลยต่างกันที่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ a กำลังสามบวก b กำลังสามเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นลบครูเรียกมันว่าผลต่างนะ ลบก็คือผลต่างนะคะ สูตรแรกเป็นสูตรผลต่างกำลังสามสูตรที่สองเป็นผลบวกกำลังสามลักษณะสูตรจะคล้ายกันมีวิธีการจำแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะอ่ะสูตรกำลังสามที่เป็นผลต่างนะคะ จะออกมาเป็น a กำลังสามลบ b กำลังสามเนาะจะเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab นะคะบวก b กำลังสอง อ่ะ ในขณะที่ผลต่างกำลังอ่ะผลบวกกำลังสามนะคะ จะเป็น a บวก b นะคะคูณกับ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองวิธีการจำง่ายๆคือตรงนี้นะ ถ้าเป็นผลต่างมันไอพจน์แรกอะพจน์แรกมันจะ copy ตัวนี้มาเลยเนี่ย copy a ลบ b มาเป็น a ลบ b ตรงนี้ แล้วเครื่องหมายตรงนี้จะตรงข้ามกันนะคะ ถ้าตรงนี้ลบตรงนี้บวก เพราะว่าชุดที่เป็นผลบวกเนี่ยไอตัวตัวไอเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ย a b a b a กำลังสอง a b b กำลังสองต่างกันแค่เครื่องหมายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวิธีการจำตัวที่เป็นผลต่างกำลังสาม ไอพจน์แรกมันจะ copy ตัวนี้มาเลยก็เป็น a ลบ b นะคะ เสร็จแล้วเครื่องหมายตรงนี้จะตรงข้ามกับตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นบวกนะคะ ในขณะที่ตัวที่เป็นผลบวกไอ้นี่ก็ copy มาเลยเหมือนกันเนี่ยเป็น a บวก b นะคะ แล้วเครื่องหมายตรงเนี้ย มันจะตรงข้ามกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง วิธีการท่องเราท่องแบบนี้เนาะ วิธีการท่องเรามองอ่าที่ตัว a เนี่ย เรามองตัว a นะคะ เป็นตัวหน้าเนาะตัวนี้เรียกว่าตัวหน้านะคะ ตัวหน้าครูแทนด้วยนอนหนู ตัว b มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมครูเรียกมันว่าตัวหลังเนาะตัวหลังนะคะ ตัวหลังครูแทนด้วยลอลิง เพราะฉะนั้นสูตรมันก็จะเป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามจะมีค่าเท่ากับแยกออกมาได้เป็นหน้าลบหลัง a ลบ b ใช่ไหมก็เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้ากับหลังคูณกันอ่าเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ในขณะที่สูตรอ่า ผลบวกอ่ะผลบวกกำลังสามนะคะก็จะเป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามก็จะออกมาเป็นหน้าบวกหลัง คูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอเขียนตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ อ่ะก็จะเป็นหน้ากำลังสามลบ หลัง นะคะกำลังสาม นั้นก็จะได้ออกมาเป็น หน้าลบหลังนะคะ copy ชุดข้างหน้ามาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า หน้ากำลังสองนะคะบวกหน้าหลัง หน้าหลัง แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองนะหลังกำลังสอง ชุดข้างล่างชุดผลบวกก็จะเป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเนาะตัวนี้ออกมาเป็นอะไรตัวนี้ออกมาเป็น copy ตัวหน้ามาเลยนะก็จะเป็นหน้า บวกหลังนะคะคูณกับใครคูณกับหน้ากำลังสองเครื่องหมายตรงข้ามกับพจน์แรกของเรา ตรงข้ามกับตัวนี้ตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมตรงนี้ต้องเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นก็ลบด้วยหน้าหลัง หน้าหลังแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองอ่านี่คือวิธีท่องสูตรนะคะเราลองไปดูตัวอย่างอ่าสมมุติว่าเรามี x กำลังสามลบแปดเราอยากจะแยกตัวประกอบนะคะ ดังนั้นเวลาที่แยกออกมา ใช้สูตรได้ไหมอ่ะอ่ะเราลองดูซิว่ามันเข้ากับสูตรเราไหมตรงนี้เชื่อมด้วยลบถูกต้องไหมคะเชื่อมด้วยลบนะเพราะฉะนั้นเราลองดูซิว่าเราจัดไอตัวผลต่างได้ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการจัดผลต่างก็คือต้องทำตัวนี้ให้ยกกำลังสามตัวหน้ากำลังสามแล้วตัวหลังเนี่ยต้องยกกำลังสามด้วยเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าแปดอ่ะเขียนให้อยู่ในรูปของกำลังสามตัวอะไรสักตัวยกกำลังสามแล้วได้แปดมีไหมมีมีมีใช่ไหมมีค่ะครูคือใครสองใช่ไหมสองยกกำลังสามอ่ะได้แปดเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้ครูเขียนใหม่นิดนึงนะ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น x กำลังสามลบสองกำลังสามอันแปลว่าครูได้ตัวหน้าคือใครนะตัวหน้าคือ x อันนี้คือตัวหน้า ตัวหลังคือใครนะตัวหลังคือสองนะคะอันนี้ตัวหลังเพราะฉะนั้นเวลาเข้าสูตรมันก็จะออกมาเป็น copy มาเลยเนาะก็เป็น x ลบสองเนี่ยเห็นไหม copy ชุดนี้มาเลยนะคะก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสอง บวกเนาะเครื่องหมายตรงข้ามกับพจน์แรกนะคะตรงนี้เป็นลบตรงนี้ต้องเป็นบวกบวกหน้าหลังหน้าเป็นใครนะหน้าเป็น x หลังเป็นใครเป็นสองเพราะฉะนั้นก็คูณกันได้ สอง เอ็กซ์ เนาะ สอง เอ็กซ์ นะคะแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองนะ หลังกำลังสองก็คือสองกำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆพจน์นี้ก็ออกมาเป็น x ลบสองคูณกับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกสี่นะคะเนี่ยได้ละเรียบร้อย ต่อไป อีกอันนึง ตัวนี้ แปด x กำลังสามบวกยี่สิบเจ็ดนะครูคะมันมีแปดค่ะไอ้ตัวที่แล้วง่ายค่ะมันมันเป็น x กำลังสามเลยแต่ตัวนี้ต้องทำไงคะเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็จะต้องจัดก้อนนี้ให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง สามเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาว่าตัวหน้าคือใคร นะแล้วตัวนี้เราก็ต้องจัดอยู่ในรูปของหลังกำลังสามเหมือนกันนะคะอ่ะมาจัดเลย x กำลังสามได้กำลังสามแล้วเนาะแปดเนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปของกำลังสามได้ไหมแปดก็คือสองกำลังสามถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเปลี่ยนรูปใหม่นิดนึง อ่ะ แปดก็คือครูเขียนเป็นสองกำลังสามนะ x กำลังสามเหมือนเดิมเนาะยี่สิบเจ็ดใครคูณกันสามทีแล้วได้ยี่สิบเจ็ดนะ สามได้ไหมอ่ะสาม สามเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ๋อได้พอดีเพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดก็คือสามกำลังสามเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูรวบใหม่นะตรงไหนตรงพจน์นี้ เพราะว่าพจน์นี้เราต้องการอะไรเราต้องการฐานเนี่ยรวมกันเป็นหน้าก้อนเดียวแล้วยกกำลังสามตอนนี้มันเป็นสองก้อนอยู่เพราะฉะนั้นเรารวบกันนะคะครูก็รวบอย่างนี้นะก็เอา สอง เอ็กซ์ นะคะรวบแล้วก็กำลังตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวกสามกำลังสามเพราะฉะนั้นแปลว่ายังไงนะเนี่ยแปลว่าตัวหน้าของเราคือตัวนี้นะอันนี้คือหน้า อันนี้คือหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามออกมาเป็นเท่าไหร่ล่ะก็ออกมาเป็น หน้า copy มาเนาะ หน้าบวกหลังเนี่ยเห็นไหม แล้วก็คูณกับหน้ากำลังสองก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวกอ๋อลบนะ เครื่องหมายจะต้องตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกันกับใครตรงข้ามกันตรงนี้ตรงนี้เป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นลบนะคะลบด้วยหน้าหลังหน้าคือใครหน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือใครคือสามเพราะฉะนั้นเป็น สอง เอ็กซ์ อ่ะ สอง เอ็กซ์ คูณสามนะแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนั้นตรงนี้ท้ายที่สุดเป็นใครเนี่ยก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสามเนาะ อ่ะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ลบด้วย สอง เอ็กซ์ คูณสามก็เป็น หก เอ็กซ์ เนาะ หก เอ็กซ์ นะแล้วก็พอสุดท้ายสามกำลังสองก็เป็นเก้าก็บวกเก้านะคะอ่าได้เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นผลต่างกำลังสามกับผลบวกกำลังสามวิธีการก็ไม่ยากนะคะเรา จัดหน้าตาอ่า หัวครูบังนะเนี่ยหูครูบัง หูครูบังครูเลื่อนก่อนนิดนึงนี่มีหูมีหูเป็นอาวุธบังได้ด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้น วิธีการก็ไม่ยากนะคะแค่เราจัดรูปแล้วก็จำสูตรแค่นั้นเองสูตรก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะอย่าลืมวิธีการจำด้วยเนาะถ้าเป็นคือมันจะ copy พจน์ ของที่เรากำลังจะแยกตัวประกอบมานะคะเนี่ย copy เครื่องหมายอ่ะอ่ะแล้วก๊อปมาเลยก๊อปมาเลยแล้วตรงนี้จะตรงข้ามตรงข้ามนะคะอ่ะฝากฝึกด้วยนะคะทบทวนด้วยเนาะสำหรับเด็กๆที่ยังอยู่มัธยมนะคะพี่ๆที่ เรียนอยู่มหาลัยถ้าอยากทบทวนก็ใช้ทบทวนได้เลย เพราะว่าบางทีอ่ะเราจะต้องเจอ ตรงนี้ในแทรกในเนื้อหาอื่นๆนะคะ บางทีเราลืมไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นการรื้อฟื้นความรู้ไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ